ใครยังไม่ได้ดู part แรก ไปดูด้วยนะ คุณเคยดูไกมุไหม ซันก็สืบมันเก่งนะ แล้วก็ยิงอันนี้เมลอนเอเนจีนะครับ ก็อยู่ข้างหน้าประมาณ ตรงนี้แล้วกัน ส่วนอันนี้นะครับ โล watermelon ก็ให้อยู่ข้างหน้า ผมไม่รู้มันต่างอะไรอ่ะ ผมไม่ได้ดู The Movie อันนั้นนะครับ ส่วนอันนี้ ผมก็ไม่ได้ดู The Movie เหมือนกัน แต่ผมคิดว่าน่าจะเก่งนะ ให้ S ไปเลย ส่วนนี้ Mango Mango ไป Mango Mango อยู่นี่ไป <laughs> ผมว่ามันผมต้องให้ประมาณตรงกลางๆอ่ะ แบบกลางแบบมากๆเลยอ่ะ เพราะว่ามันก็ยังเป็นไคโตะใช่ป่ะ มันชื่อไคโตะใช่ป่ะ มันชื่อเดียวกับ DN คุมงไคโตะ ก็ไคโตะมันก็ยังเป็นไคโตะมันก็คือกระสอบทราย แต่มันแบบ ก็อย่างน้อย Mango ก็ดูเก่งขึ้นมากกว่า banana อะไรกัน ต่อไปร่างโอสครับ ผมนับถือโอสมาก ผมจะให้ประมาณ ถึงจะเป็นไคโตะเหมือนเดิมก็ตาม แต่ก็นับถือนะครับ ก็ให้ประมาณวันนี้ นี่ ต่อไปนะไกมูร่างดองกุริ หรือที่ลูกโอ๊กนะครับ กี่ดอน ผมว่าต้องให้แบบ C อ่ะ ไม่ดี แต่คือมันก็เป็นไกมูนะ ก็ให้ดีไปก่อนแล้วกัน <laughs> ไม่งั้นดีมันจะดูว่างไง อะไรประมาณนั้น ต่อไปนะครับไคโตะ อิจิโกอาร์มส์ก็ให้ประมาณ นี้กัน ส่วนนี้อันนี้อะไรวะ อันนี้เป็นเมลอนนะครับ เมลอนยิงต้องให้ประมาณ <laughs> นี้อะไร กีวีนะ กีวีผมรู้สึกว่าก็ดีขึ้นหน่อยหนึ่งนะ <laughs> ให้ประมาณนี้กัน โอเค อันนี้ก็เป็นแตงโมนี่ จะเป็นแตงโมใครอะ แตงโมพวกกาดปะ แตงโมผมเห็นแตงโมเพียบเลยนี่หว่า ผมไม่รู้อะ ผมอันไหนผมไม่รู้ผมให้ดีไปก่อนนะ <laughs> แต่แตงโมสองอันนะผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่ว่าแตงโมอีกอันหนึ่งผมรู้เดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อน โอเค บารอนเลมอนเอเนจีนะ อันนี้เริ่มเก่งขึ้นมาหน่อย แล้วก็ให้ A แล้วกัน A ให้ต้องให้ประมาณไหนดีก็ให้ประมาณแบบ คือมันก็ยังเป็นไคโตะ <laughs> ก็ให้ประมาณนี้กัน ถือว่าน่าจะสู้พอสู้กับไกมุ พวกไกมุร่างจิมบ้าได้อยู่ โอเค ต่อไปครับ S tier Another บารอน <laughs> บารอนร่างหลอด อะไรสักอย่าง <laughs> หลอด หลอดอะไรสักอย่าง อันนี้ครับ เป็นร่างแลงโก้ ใช่ปะ เป็นล็อกซี่มันชื่อนั้นใช่ปะ บารอนแลงโก้ ผมว่าก็น่าจะเก่งนะ ผมว่าผมต้องให้ประมาณแบบ ประมาณ อันไหนดีอะ คือแบบว่าไม่อยากหน้าคาทาคาโตระมาก แต่ก็ให้ประมาณนี้กัน โอเค ต่อไปมิจจี้นะครับ มิจจี้ริวเกน ผมว่ามันก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นแหละหลังๆ แต่ผมว่าก็ต้องให้ประมาณแบบ ประมาณแถวๆแถวๆเนี้ยแถวๆนี้แถวๆนี้ ประมาณนี้กัน หลังไกมุแล้วก็พอมีนี่มาปุ๊บก็เก่งขึ้นอยู่นิดนึงกีวีนะครับ ต่อไปเป็นร่าง double นะครับ ก็อยู่ประมาณตรงนี้ไปแล้วกัน เอ๊ะระหว่างโอ๊ตกับดับเบิลอะไรเก่งกว่ากัน ไม่รู้อะแต่ผมว่ามิจี้ร่างดับเบิลสวย <laughs> ตามันสวยดิมันแบบครึ่งหนึ่งสำหรับเป็นแบบอาร์เมอร์ไรเดอร์นะริวเกนร่างเมลอนก็จริงๆก็ไม่เท่าไหร่ <laughs> ร่างบานาน่าก็แบบก็ไม่เท่าไหร่เหมือนกัน <laughs> อ้อร่างสับปะรด ก็อยู่ประมาณนี้แล้วกัน เออ ผมไม่เคยเห็นอะแต่อันนี้ อันนี้มันเป็นร่างสุดยอดของริวเกนนี่ ใช่ไหมร่างที่มันใช้ตบไข่ตบโคตะ ก็น่าจะอยู่ A นะ A ก็ให้ประมาณแบบ ประมาณนี้แล้วกัน เออเพราะมันก็เก่งอยู่นะ ต่อไปคุโรคาเกะ <laughs> ขอโทษคุโรคาเกะ คือมันไม่ได้จริงนะ คือแบบมาแบบโชะโชะโชะแล้วก็ตาย <laughs> โชะโชะโชะแต่ทำไมมันมีคุโรคาเกะสองตัวปะนั่นดิ เดี๋ยวนะ โอเค ไม่เป็นไร ต่อไปกีดอนก่อนกีดอนผมก็ให้ประมาณ C แล้วกัน มันก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้น แต่อันนี้คุโรไอกีดอนร่างแตงโม ผมว่ามันก็ใช้ได้นะ ก็ให้ประมาณแบบประมาณเนี้ย <laughs> หลัง B หลังนะครับ โอเค ต่อไปบาโวบาโวเก่งนะ ผมว่าบาโวเก่งเลยอะ่ะ ผมว่าให้ A หลังสุด ต่อไปบูจินไกมุนะครับ บูจินไกมุก็เก่ง แต่เก่งประมาณไหนอะ ก็เก่งประมาณแบบ ประมาณหน้าพวกนี้นิดนึง ก็แบบน่าจะเป็นคู่ปรับ พอจะเป็นคู่ปรับกับทาคาโทระได้อยู่ไม่รู้ระหว่างทาคาโทระกับบูจินไกมุคนไหนเก่งกัน แต่ผมยกย่องทาคาโทระนะ ผมให้ทาคาโทระอยู่หน้า แต่คุโรคาเกะอีกแล้วมันต่างอะไรกันกับแรกไม่รู้ <laughs> แตงโมอีกแล้ว โอเค แตงโมอยู่นี่ไป คือมันน่าจะเป็นคนใช้แตงโมคนละคนกันปะแต่คือมันแตงโมไหนนะสิ ไม่รู้ไง ต่อไปดุกดุกผมว่าผมต้องให้อยู่ประมาณ A คือถามว่ามันเก่งพอๆกับทาคาโทระไหมมันอาจจะเก่งกว่าด้วยซ้ำอ่ะ แต่คือ มันก็โง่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 บ้างอ่ะ <laughs> มันก็กาวๆบ้างอ่ะเหมือนเกนมุอ่ะ ยังก็ให้ประมาณแบบ ประมาณนี้นะครับ เพราะว่ายัง ไม่ก็ประมาณเนี้ยอยู่ เออโอเคประมาณนี้แหละ ต่อไปนะครับลูกดากอนฟูดว้าว ก็ให้ประมาณ อยู่ตรงนี้แล้วกัน อันนี้ดูอีกแล้ว อันนี้ร่างอะไรวะ เฮ้ย ร่างอะไรวะ อันนี้ผมไม่รู้จริงๆซีเรียส เดี๋ยวนะแป๊บนึงอ๋อ มันคือดูแต่ใช้เซนโกคุไดเวอร์ อ๋อ โอเค เข้าใจละงั้นก็อยู่ประมาณไหนเดียวประมาณ แถวนี้แล้วกัน เออ ประมาณเนี้ย โอเค ได้ ต่อไป ซีดนะครับ หรือซีเกิร์ต ผมว่าก็ต้องให้ประมาณแบบ พวกเหล่า Energy อ่ะ เอา เดี๋ยวนะมันกลายเป็นอันนี้ได้ไงเนี่ย เออ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอา แล้วหายไปไหนแล้ววะ เดี๋ยวซีเกิร์ตหายไปไหนแล้ว